ตอนปังปอนเท่ทุกชุด
ปังปอนแต่งตัวไม่ทันสมัยเลยเฉยๆเนาะ
หล่อไหมเพื่อน
หล่อและบักเถิดเทิงเลยปังปอง
ๆว้าวว้าว
ว้าว
ว้าวว้าว
โอ้ เท่อีกแล้ว เอ๊ะปังปอนเปลี่ยนชุดมาอีกแล้วเหรอ รู้ไหมจ๊ะปังปอนมันเปลืองน้ำเปลืองผงซักฟอกเปลืองไฟเปลืองสารพัดเปลืองเลยนะจ๊ะลูกและที่สำคัญปังปอนกำลังทำให้โลกร้อนขึ้นนะ
อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอครับแม่
ลูกไม่ควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าวันละหลายๆชุดรู้ไหมซักผ้าครั้งหนึ่งต้องใช้น้ำตั้งหลายลิตรนะจ๊ะลูกควรจะช่วยประหยัดน้ำแล้วก็ใช้น้ำอย่างคุ้มค่าซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้นะจ๊ะ
ปังปอนลูก ร้อนก็ไปกินไอศครีมกับพ่อข้างนอกไหมล่ะ
งั้นไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ฮะไม่เหลือสักชุดให้เราใส่เลยเหรอ เฮ้ยอดไปกินไอศกรีมเลยอ่ะ